ครับเทียบราคาแล้วไม่ได้งานนะครับมันเป็นยังไง วันนี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องการเทียบราคางาน ที่เสนอไป10ใบเสนอไปทำใบเสนอราคาไป10ฉบับไม่ได้งานเลยสักใบอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือ เคยผ่านมานะครับก็เลยเอามาเป็นหัวข้อให้เพื่อนๆได้เห็นว่าการเทียบราคามันไม่ได้ตอบโจทย์แล้วเดี๋ยวนี้ในปัจจุบันนี้และในอนาคตเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์แล้วว่าคุณจะได้งานถ้าเกิดคุณยังเป็น ใช้ การทำงานแบบเก่าอยู่มันก็จะโดน การทำงานแบบใหม่เนี่ยค่อยๆกลืนไปแล้วคุณคิดว่าคุณเทียบไปอีก10ฉบับก็ <coughs> ถ้าไม่ได้งานมาคุณก็จะรู้สึกแบบว่าเขาเรียกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องมานั่งพิมพ์ใบเสนอสวัสดีครับ1ท่านสวัสดีครับ2ท่านคือถ้าคุณเทียบราคางานไปแล้วคุณเสนอไปเป็น10ฉบับเนี้ยแล้วคุณไม่ได้บ่อยๆทุกวันทุกวันเอาง่ายๆไม่ต้องไปดูใครอ่ะเหมือนผมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย เปิดใหม่ๆผมที่ไหนมีทำผมเสนอราคาไปหมดเลยนึกออกไหมคือไฟแรงเมื่อก่อนเปิดร้านใหม่ๆเปิดร้าน24ชั่วโมง นอนในร้าน ร้านอื่นไม่รู้ผมไม่รู้เป็นยังไงผมไม่รู้แต่ผมเปิดร้านป้ายผมมีค่าเช่าที่ผมเปิด24ชั่วโมงเลยให้คนมาหมุนเวียนเฝ้าที่ร้านกลางคืนก็ไปนอนที่ร้าน ไม่ได้ตอบโจทย์ถ้าสมัยก่อนนะได้คือคุณจะเอาเงินค่าเช่าที่อ่ะคุณได้ แต่ถ้าเป็นสมัยเนี้ยมันไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับทีเนี้ยผมก็เลยเอาเขาเรียกว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมเจอปัญหาเนี่ยเอามาเล่าให้เพื่อนๆแล้วผมมีเขาเรียกว่ามีวิธีปรับตัวยังไงละกันให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเอ้ยผมค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนคือร้านป้ายส่วนใหญ่หรือเจ้าของกิจการเจ้าของผู้รับเหมาเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เป็นเจ้าของกิจการอ่ะถ้าเป็นโรงเหล็กก็ถ้าเป็นแบบช่างเหล็กก็ แบบนึงถ้าเป็นช่างกระจกก็แบบนึงผู้รับเหมางานตกแต่งก็แบบนึงเขาจะคิดอยู่ในใจเสมอว่าตัวเขาเนี่ย คือที่สุดของที่สุดแล้ว แต่ผมเนี่ยจะไม่ได้คิดแบบนั้นเลยผมจะมองเหตุการณ์ว่าตอนนี้มันเป็นยังไง แล้วผมก็จะเปลี่ยนตัวเองไปตามเหตุการณ์นั้นจะไม่ได้คิดว่าโอ้โหจะต้องแบบนี้ไปจนตลอดรอดฝั่งจะไม่ใช่เพราะว่ายุคนี้คุณใช้แบบเดิมไม่รอด เข้ามาเลยหัวข้อนี้ก็คือการส่งใบเสนอราคานะครับ10ฉบับ ต่อวันกำไร เอาง่ายๆเลย กำไร 20% นะครับทั้งที่กำไรเนี่ยน้อยอยู่แล้ว ราคาต้นทุนก็สูงขึ้น นึกออกไหมแต่ก็ยังมีคู่แข่งที่ ได้งานตัดหน้าคุณไป โดยที่คุณเสนอไปแค่ 20% คุณกำไรแค่ 20% คือถือว่าคุณกำไรน้อยมากแต่คุณเชื่อไหมต่อให้คุณเสนอไปเท่านี้ก็ยังมีคนที่ถูกกับคุณแล้วเอางานชิ้นนั้นไปทำคุณเชื่อไหม แล้วจะทำยังไงดีครับคลิปนี้ช่วงนี้พูดเป็นทางการนิดนึงเพราะว่าจำสคริปต์มาผมมีสคริปต์อยู่หน่อยนึงนะครับกดทักทายกันได้นะครับ5ท่าน ผมนะครับแนะนำตัวนัท intrend design นะครับทำงานป้ายมาก็20กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็มีเปิดคอร์สสอนทำป้ายให้กับคนทั่วไปนะครับคุณกำลังอยู่ในช่อง intrend design 2011 นะครับแล้วก็ ผมจะเอาปัญหาทุกอย่างที่ผมเคยเจอมานะครับเอามายกมาไว้ในเพจให้ทุกคนได้เห็น ทั้งมุมมองที่เป็นหัวหน้างานกับลูกน้องทั้งมุมมองที่เป็นเจ้าของกิจการกับ คนทำงานหรือในมุมมองระหว่าง ลูกค้าผมกับตัวผมที่เป็นผู้รับจ้าง ผมเอายกขึ้นมาไว้บนเพจเลยให้ทุกคนได้เห็นนะครับโพสต์งานก็มีโพสต์อยู่แต่จะโพสต์น้อยลงหลังๆเนี่ย ผมจะโพสต์ลักษณะแบบนี้ละกันผมว่ามันลึกกว่าแล้วมันก็ได้ประโยชน์มากกว่าเพราะว่างาน ดูใน YouTube ก็ได้ ดูใน YouTube ก็สอนคุณแล้วว่างานแบบนี้ทำยังไงแต่สิ่งที่มันลึกลงไปกว่านั้นน่ะต่อให้คุณทำงานได้แล้วก็จริงแต่ถ้าคุณยังคุณแบบ ไม่ได้มีส่วนพวกนี้เติมเต็มเข้าไปงานความรู้ที่คุณมีเรื่องงานมันไม่ได้ตอบโจทย์และตอนนี้คุณจะต้องมีส่วนอื่นเพิ่มเข้าไปด้วยอันนี้ผมคิดแบบนี้แล้วผมก็เปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาแบบนี้นะครับ ลำดับแรกเลยนะครับราคาไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะได้งานหรือไม่ได้งานอันนี้เรื่องจริง ราคาไม่ได้เป็นตัวกำหนดนะครับ ตัวกำหนดเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ อะไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกไปทีละข้อ อย่างผมเนี่ยผมไปเสนองาน บริษัทใหญ่ๆมหาชน ระดับประเทศคุณพูดไปคุณก็รู้ว่าบริษัทอะไรนะครับ เสนอไปเสนอไปเสนอไป ไม่ได้งานไม่ได้งานไม่ได้งานมาเป็นปีก็มีผมก็เสนอเสนอเสนอ จนบางทีเสนอไปแล้ว เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าเอ้า กระซิบพายกระซิบ คุณลดลงมาอีกสัก 5,000 นะคุณก็เอาไปทำแล้วงานชุดนี้ เอาไหม อันนี้คือเขา คือบางอย่างเนี่ยเราก็เรียกว่าเราเสนอราคาด้วยกรรมวิธีตรงๆมันไม่ได้หรอกคือผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วผมก็เสนอไปเท่านี้ผมก็เสนอแต่บางคนเขามีเสนอเสร็จปุ๊บเขามีอย่างนี้เขามีองค์ประกอบแบบนี้แบบนั้นแต่ผมซื่อบื้อผมตรงๆเนี่ยผมก็เสนอไปจนเขาก็คงเห็นว่าเอ้ยคุณลองลดลงมาอีกสัก 5,000 แล้วสาขานี้มันด่วนคุณก็ลองเอาไปทำดูแล้วกันอันนี้คือช้อยแรกเลยคือ บางทีมันมีเรื่องลักษณะที่ว่า ราคาคุณไม่ได้มีผลอะไรเลยกับเขาแต่เขามีปัญหาว่าเขางานเขาด่วนเขาถึงให้คุณทำอันนี้ step แรกนะ ราคาเขาจะแย้มคุณมาเองโดยอัตโนมัติอันนี้คือข้อแรกมันมีปัญหาสำหรับคนว่าจ้างว่าเขาเจอปัญหาเรื่องด่วนแบบนี้ แล้วเขาต้องการให้คุณอย่างนี้อันนี้ข้อแรกนะครับ ส่วนข้อ2คุณลองเสนอราคาไปแบบไม่มีกำไรเลยให้คุณลูกค้าได้เห็น เป็นงานเล็กๆก็ได้งานไม่ใหญ่ก็ได้คุณแบบว่าคุณอยากจะเอางานให้เขาเห็นนะคุณอยากจะโชว์ให้เขาเห็นนะ คุณลองเสนอไป สมมติต้นทุนมันมา 2,000 บาท คุณรวมค่ารถแล้วนะรวมค่าช่างแล้วนะไองานแบบนี้คือไม่ได้กำไรคือรวมค่าแรงช่างรวมค่ารถรวมอะไรไปแล้วนะไม่ใช่กำไรแบบไม่มีกำไรแบบขาดทุนอย่างนี้คุณอย่าไปเสนอนะ คุณลองเสนอแบบที่ว่ามันเสมอตัว แล้วคุณลองส่งให้ลูกค้าดู คุณเสนอไปปุ๊บคุณรู้ไหมคุณก็อาจจะไม่ได้อีก เพราะว่าอะไรคุณเสนอราคาไปราคาทุนอ่ะก็อาจจะไม่ได้จ้างคุณ เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งเขามีคนทำอยู่แล้ว นึกออกไหมเขามีคน ต่อให้คุณเสนอราคาทุนเขามีคนจ้างอยู่แล้วอ่ะคุณเสนอไป 2,000 เขามีคนจ้างกันอยู่แล้วอยู่ที่ 2,500 เขาจ้างเจ้านู้นเขาไม่จ้างคุณนึกออกไหม อันดับแรกเนี่ยข้อ2ของหัวข้อที่1เนี่ยคือเขามี ในใจอยู่แล้ว คุณเสนอไปเขาก็เฉยๆอ่ะ 2,000 เขาก็จะมองคุณเขาก็จะมองคุณอีกว่า ให้คุณเสนอมาเฉยๆ2,000 เขาจะมองคุณว่าคุณทำไม่ทันหรอก เจ้าประจำทำทัน หรือไม่เขาก็บอกว่าเอ้ย เขาส่องในเฟซคุณปัญหางานคุณเยอะชิบหายเลยว่ะโหลูกน้องก็มีปัญหางานก็มีปัญหาครอบครัวก็มีปัญหาชีวิตก็มีปัญหา นึกออกไหม ต่อให้คุณ 2,000 เขาก็ยังไม่กล้าจ้างคุณทำนึกออกไหม อันเนี้ย ปัญหาหลักแต่บางคนมองไม่มองแต่ ผมเป็นผู้ว่าจ้างสมมุตินะผมมอง ถูกก็จริงแต่เอาไป ปัญหาตัวเองยังแก้ไม่ได้เลยแล้วจะมาแก้ปัญหาคนอื่นเขาจะมองแบบนี้เอาตรงๆเลยนะ เขาจะมองแบบนี้ แล้วก็ข้อ2เขามีราคาอยู่ในใจอยู่แล้วเขาคิดว่าคุณไม่โอเคเนี่ยแบบที่ผมบอกตะกี้ เขามองชีวิตเรื่องราวของคุณน่ะว่า ไม่โอเคแต่ก็เอาราคามาแล้วกันเอามาดูอย่างนั้นอย่างนั้นอันเนี้ยเขาจะมองแบบนี้นะฮะส่วนอันที่3 <coughs> เขามีนอกมีในกับคู่แข่งอันนี้เขาก็คงไม่บอกคุณก็คือเหมือนกับ เขาอาจจะมีเลี้ยงข้าวกันนอกรอบเขาอาจจะมีคุยอะไรกันนอกรอบเขาอาจจะมีสายสัมพันธ์กัน มีสิ่งที่เขาชอบเหมือนกันเขาอาจจะชอบ กิจกรรมเดียวกันเขาอาจจะ มีแบบตกปลาด้วยกันส่องพระเหมือนกัน อาจจะขับรถรุ่นเดียวกันอยู่ในชมรมเดียวกัน คุณจะไปแข่งกับเขาคุณแข่งเขาไม่ได้นึกออกไหม คุณไลฟ์สไตล์คุณตกปลา แต่คุณทำงานผู้รับเหมาด้านนี้แต่ ลูกค้าไลฟ์สไตล์เขาส่องพระ แล้วเขาดีลกับผู้รับเหมาอีกเจ้าหนึ่งเขา วันหยุดเขาเชิญกันไป งาน ประกวดพระ อันนี้ผมพูดภาพรวมไม่เห็นแล้วคุณจะเอาอะไรไปแข่งเขาคุณหมดสิทธิ์นึกออกไหมอันนี้ผมลงลึกลงไปให้คุณเพราะว่าที่พูดได้เพราะผมเจอไง ผมเจอแต่ว่าเราก็จดจำว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้แบบนี้เราจดจำเอาไว้แค่นั้นไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดีอะไรยังไงแต่ผมจดจำว่าผมเจอแบบนี้ ส่วนข้อ3หัวข้อข้อ3ข้อใหญ่เลย อันเนี้ย ผมว่าผมอะ เน้นข้อนี้นะต้องถามตัวคุณก่อนว่าคุณมีจุดขายตรงไหน คุณมีจุดขายตรงไหนบางคนเนี่ยมีความสามารถแบบที่คนอื่นไม่มี ถ้าติดงานโรยตัวลงมาแบบสไปเดอร์แมน แบบ5คนพร้อมกันหรือแบบ4คนพร้อมกัน ติดงาน ปิดตาติด อย่างผมเนี่ยผมทำกระทั่งปิดตาติดสติ๊กเกอร์ นึกออกไหมอันนี้คือผมทำให้มันมี เขาเรียกว่า ในเพจให้มันมีอะไรที่แบบน่าสนใจ ปิดตาติดสติ๊กเกอร์ก็ทำมาแล้วตั้งนั่งร้านแข่งกันถ้าใครติดตามผมใครดูผมเนี่ยจะรู้ตั้งนั่งร้านคนเดียว3ชั้น4ชั้นแข่งกันอย่างเงี้ยอันนี้ก็ทำมาแล้วคือ ถามว่าคุณมีอะไรที่ เจ้าอื่นไม่มีให้เขาเห็นให้ลูกค้าได้เห็นแบบจะจะไปเลย เห็นแบบชัดๆไปเลยว่าหูถ้าคุณเนี่ย ถ้ามาทางคุณเนี่ย รับรอง ของคุณขนาดคุณปิดตาติดติดได้ อันนี้คือเป็นช้อย ให้คุณลองคิดดูแต่บางคน เขาอาจจะมีจุดเด่นมากกว่าคุณนึกออกไหมเขาอาจจะมีเครื่องจักร10เครื่องเขามีเครื่องปริ้น10เครื่องอันนี้เขา พ่อแม่เขาสร้างไว้ก็มี <coughs> เขามีเครื่องปริ้นอย่างที่ผมเจอนะเจอจะๆเลยนะ ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่ <coughs> โอ้โหน้องเบลล่าดื่มน้ำหมดเลย อย่างที่ผมเจอนะสมัย20ปีก่อน เครื่องปริ้น inkjet ยังไม่ได้แพร่หลายเลยอ่ะมีแต่ว่ายังไม่ได้เยอะขนาดนี้ที่ผมไปเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขามีอยู่30เครื่องแล้วคุณคิดดูแล้วตอนนี้เขาคิดเขามีกี่เครื่องแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเครื่องจักร นำ <coughs> ปีนี้ได้เท่าไหร่ทุ่มเครื่องจักรปีนี้ได้เท่าไหร่ทุ่มเครื่องจักรแล้วคุณเอาเครื่องจักรไปนำ เขาเรียกว่านำเป็นจุดขายของคุณอ่ะ <coughs> คุณก็ลองคิดดูว่าคุณจะรอดเปล่า ระดับที่เป็นงานปริ้น <coughs> เครื่องปริ้นสมมตินะ เขาคุณมีงานมาแล้วเขาบีบงานคุณอ่ะว่าคุณต้องทำได้ภายในเท่านี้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 ไม่งั้นงานไม่ได้ แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณจะเอาเครื่องจักรนำธุรกิจคุณ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ถ้าคุณจะแข่งขันจริงๆอ่ะยุคนี้ผมว่า <coughs> มันก็จะมีเหนือคุณอีก อย่างที่ผมไปเป็นลูกจ้างเขาไง30 ปีเอ้ย20 ปีที่แล้วเขามีเครื่องจักรอยู่30 เครื่องตอนนี้เขามีเครื่องจักร25 ล้านอยู่3เครื่องอย่างเงี้ยเครื่องละ25 ล้านอย่างเงี้ยเขามีอยู่3เครื่อง มากที่สุดในเอเชียเนี่ยแล้วคุณคิดว่าคุณจะแข่งเขาได้ไหมผมไม่ไปทางนั้นเด็ดขาดเลย ผมแค่ตอบโจทย์ลูกค้าได้มีแล้วผมปริ้นให้พอแต่ บอกตรงไปแข่งไม่ได้อันเนี้ยคือเครื่องจักร มีเครื่องจักรที่คนอื่นไม่มีอันนี้หัวข้อที่2แล้วก็ <coughs> คุณมีไหมในสิ่งที่ลูกค้าระบุมาว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นในการทำงานสมมุติมันมีงานมา <coughs> มีงานมาแบบเนี้ย ลูกค้า ชี้มาที่คุณ คุณมีหรือยัง ถ้าคุณไม่มี คุณก็ต้องไปคิดต่อว่าคุณจะทำยังไงให้มันมี แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่สนใจนี่หนักเลยนึกออกไหมฮะถ้าคุณไม่สนใจเนี่ยคือ ตอนเนี้ย ลูกค้าเนี่ยเอาง่ายๆนะสำหรับผมเนี่ย ที่ได้มา การเทียบราคาแบบนี้คือเป็นศูนย์แล้วตัดผมตัดแล้ว คือ ไม่เอาแล้วนะครับระดับประเทศผมก็ไม่เอาใครจะว่ายังไงผมไม่รู้แต่ผมอยู่ด้วยแบบนี้แล้วผมสบายใจแล้วผมคิดว่าผมเอาความสบายใจของผมเนี่ยแล้ว สิ่งที่คิดว่ามันไปได้เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้ดีกว่า เข้าใจไหมฮะก็คือ มีสิ่งที่ลูกค้าระบุมาว่าต้องการคุณอย่างของผมผมก็ทำเอาไว้ หลากหลายให้เพื่อนๆได้เห็นแต่อย่างของเพื่อนๆที่ดูในไลฟ์ผมเนี่ยคือเอาง่ายๆถ้า คุณเชื่อมเป็นคุณเป็นช่างเชื่อมสแตนเลส คุณทำราวประตูจับ คุณมีอะไรที่ลูกค้าจะต้องชี้มาที่คุณอ๋อไอคนนี้มันทำราวประตูจับแบบที่เป็นระบบน็อกดาวน์ได้ มันลูกค้าเขามองมาที่คุณว่าอ๋อร้านนี้เขาทำระบบที่แบบว่า เคลื่อนย้ายได้ด้วย ของคนอื่นนี่เขาทำแบบธรรมดาแต่ของคนนี้เขามีแบบพิเศษ แล้วก็ มีอะไรที่มันหลากหลายมากกว่าคนอื่นอันเนี้ย สิ่งที่ลูกค้าระบุมาว่าเป็นตัวคุณอันเนี้ยผมคิดแบบนี้อย่างของผมเนี่ยผมก็ทำให้เห็นนะครับเพื่อนๆมองแล้วดูแล้วอาจจะ ยังงงๆอยู่แต่ผมมาทำให้เขาเห็นเลยว่าที่ผมทำเนี่ยคือแบบนี้ชัดๆชี้ชัดๆลงไปนะครับแล้วก็อันสุดท้ายสร้างจุดขายในตัวเองนะครับสร้างความแตกต่างคือ เอาง่ายๆถ้าเกิดคุณติดงาน คุณ เขาเรียกว่าคุณผู้รับเหมา ทำงานไม้ ก็คนอื่นก็ทำเหมือนคุณได้ผมคิดแบบนี้ไง คนอื่นก็ทำเหมือนคุณได้ คนอื่นก็ราคาถูกกว่าคุณได้ นึกออกไหมฮะคนอื่นก็ ติดงานป้ายต่อไฟเหมือนกับคุณได้ ลูกค้าเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกคุณเพราะอะไรลูกค้าก็อยากจะใช้คุณแต่เขาใช้ไม่ถูกเขาไม่มีจุดที่ว่าอ๋อต้องเอาไอ้ร้าน A เนี่ยเพราะไอ้ร้าน A มันเป็นอย่างนี้เว้ย อันเนี้ยคุณไปคิดต่อเองถ้าเกิดว่าคุณคิดได้ คุณก็เรียกว่า พลิกเกมขึ้นมาแต่ถ้า คุณยังคิดเหมือนเดิม ถ้าคุณคิดเหมือนเดิมคนอื่นก็เหมือนเดิมลูกค้า ก็มองแล้วมันเดิมๆผมมองแบบนี้มันเดิมๆแล้วเพราะอะไรถึงบางอย่าง การไลฟ์สไตล์คุณก็สามารถเอามาช่วยได้นะที่ผมบอกไปตะกี้ไลฟ์สไตล์คุณอ่ะอย่างคุณตกปลาหรืออย่างคุณส่องพระแต่อย่างผมเนี่ย คือมีช่วย ก็เรียกว่า ได้งานมาเยอะก็มีช่วยคน เดือดร้อนอะไรเงี้ยไลฟ์สไตล์คุณแล้วแต่คุณแล้วแต่ความคิดคุณเลยไม่ได้ มีจุดที่ว่าจะต้องแบบนี้แบบนั้น อะไรก็ได้ที่มันเป็นสิ่งที่คุณทำขึ้นมาแล้วนอกเหนือจากวันๆฉันงานฉันถูกฉันงานฉันมีงานฉันถูกฉันขอบคุณลูกค้าแล้วก็ฉันติดได้จบงานถ่ายรูปมีไฟเปิดขึ้นมา คนอื่นก็ทำได้ แต่มันได้ทางเดียวไงนึกออกไหมคุณได้แค่ทางเดียวแต่ถ้าคุณ คุณติดงานไปเสร็จปุ๊บอ้าวงาน ไลฟ์สไตล์คุณเป็นแบบนี้อ้าวคนที่ชอบเหมือนคุณน่ะคนนั้นน่ะจะเข้ามาหา นึกออกไหมคนที่ชอบเหมือนคุณน่ะเขาจะเข้ามาหาแต่ในสิ่งที่ดีๆนะไม่ใช่คุณแบบไปทำอะไรที่ไม่ดี ยิ่งไปกันใหญ่เลยคือเป็นไลฟ์สไตล์ที่คุณทำแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคนอื่น คิดเหมือนคุณแล้วก็ใจไปในทางเดียวกันเวลาเขาจะมีอะไรเขาจะมาหาคุณก่อนผมคิดแบบนี้ ลองดูนะครับคลิปนี้หัวข้อตามนี้เลยเทียบราคาแล้ว ได้งานไหมหรือไม่ได้งาน เสนอเป็น10งานก็ไม่ได้อันเนี้ยหัวข้อแบบนี้ผมจะมีแบบนี้มาบ่อยๆทุกๆวัน ก็เช้าก็ขอเวลาคิดครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะมันมาจากตัวผมอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเห็นได้หมดเลยนะครับถ้ายังไงก็เป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นิดนึงนะครับติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับ ID Line เบอร์โทร 0874044404 คลิปนี้สวัสดีครับ